อยู่บนสุดเลยนะ ขีด ลงมาเอ้ยไม่ใช่ขีดอย่างนี้นะ ดูตามตามรูปนะ หนึ่งขีด นะก้าวขึ้นสู่ นะ นาวาธรรม นะครับ ขีด ด้านนี้ ด้านนี้นะด้านขวานะ เป็นเหมือนมีด กระจัดตัณหาหก ด้านซ้ายเหมือนมีดด้านซ้ายตัดอารมณ์เจ็ดตัณหาหกอารมณ์เจ็ดนะซ้ายขวาเราอ่านดูนะฮะแล้วก็บนซ้ายกระจ่างชัดเข้าใจรู้แจ้งเห็นจริงในหลักธรรมตรงกลางนะนะ นะ ด้านขวานะด้านขวา หนึ่งขีดทางลงสู่นรกนะ ด้านซ้ายหนึ่งขีดขึ้นทางขึ้นฟ้านะ เห็นไหมทางเลือกของเรา ไม่ขึ้นก็ลงไม่งั้นก็ไม่ฟ้าก็ลงนรกไปเลย หนึ่งขีดก้าวแต่ละขั้นก้าวแต่ละขั้นให้เราสำรวมระมัดระวังอยู่ตรงกลางให้มีความความระมัดระวังและสำรวมสำรวมในที่นี้คือร่างกายจิตใจสำรวม กายวาจาใจให้ดี